ครับผมก็ขอสวัสดีครับทุกๆท่านด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้อยู่กับผม Mister IH นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเคล็ดลับวิธีการทำ วิธีการแชร์นะครับ YouTube ลงใน Facebook ให้เต็มจอนะครับ ก็วิธีการง่ายๆเพื่อนๆสามารถทำได้ครับ แค่มาดูที่คลิปนะครับผม ก็วิธีการแรกเลยครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอป YouTube นะครับผม เข้ามาเลยปึ้ง ทีนี้นะครับแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็ถอยหลังก่อน นี่ แป๊บนึงนะ แอป YouTube ครับ เข้ามาเลย ทีนี้ให้เพื่อนๆกดเข้ามาที่ตรงลังวิดีโอของเราครับ ตรงนี้ แล้วก็กดเข้ามาที่วิดีโอของฉันนะครับ อ่า ให้เพื่อนๆ สมมุติว่าเราอยากจะแชร์คลิปอันไหนก็ได้ฮะ ของเราเนี่ย สมมติว่าผมอยากจะแชร์คลิปอันนี้ วิธีการทำแก้วจาก กระป๋องอัดลมนะฮะ ให้เพื่อนๆกดเข้ามาที่สามเม็ดเล็กๆอันนี้นะครับ กดเข้ามาเลยนี่ แล้วก็กดคำว่าแชร์นะครับ ปึ้ง อ่า โอเค ทีนี้ ให้เพื่อนๆ เอ่อ คัดลอกลิงก์ก่อนนะฮะ คัดลอกลิงก์ปึ้ง เสร็จเรียบร้อย คัดแล้วครับ ก็ให้กดถอยหลังมาครับ หน้าหลักหน้าจอของเราก่อนนะครับ ทีนี้ให้เพื่อนๆกดเข้ามาที่ Google ตรงนี้ฮะ อืม เข้ามาเลย แล้วก็ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ ลิงก์อันนี้ฮะ นี่ลิงก์อันนี้นะครับ อ่า ดับเบิลยู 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 ดอท แชร์ ทู เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะครับ อ่า แล้วก็ให้เพื่อนๆเอาลิงก์ที่เราคัดลอกเมื่อกี้นี่เอามาวางตรงนี้เลยครับนะฮะ นี่ ลิงก์อันไหนเอ่ย คัดลอกเมื่อกี้เนี่ย อ่า ลิงก์อันนี้นะครับ แล้วก็ทำทำทำการ แปลงทำการแปลงเลยครับ ตรงนี้นะครับ กดคำว่าแปลงเลยครับ ปึ้ง อ่า ทีนี้ ให้เรากดไปที่แบ่งปันที่ แบ่งปันไปที่ YouTube นะครับ กดเข้าไปตรงนี้อีกทีนึง นะครับ อ่า ทีนี้เรา นี่ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ มันจะขึ้นเต็มจอใหญ่เลยครับ ดูอย่างนี้ไม่รู้ว่าจอใหญ่นะครับ ตรงเราต้อง โพสต์ลง Facebook ไปเลยครับ ทีนี้เราจะเขียนอะไรก็ได้นะครับ หรือไม่เราจะแชร์ลง เอ่อ เนี่ยกลุ่มก็ได้นะครับ ทำได้หมดเลยนะครับ แต่ผมไม่แชร์เขาลงกลุ่มนะครับ อันนี้ นี่จะแชร์หน้า Facebook ของเราเลยนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถพิมพ์อะไรก็ได้นะครับ หรือไม่ต้องพิมพ์ก็ได้นะฮะ โอเค ทีนี้ผมจะโพสเลยนะฮะ โพสเลย กดตรงที่โพสนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้ว แล้วก็กด ถอยหลังมานะครับ กดเข้าไปดูที่แอป Facebook ของเรานะว่ามันเต็มจอหรือเปล่านะครับ กดเข้าไปดูเลยครับ ปึ้ง โอเค อ้าว นี่ขึ้นมาแล้วครับ เต็มจอเลยนะฮะ โอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับ โอเคนะ ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วฮะ ส่วนลิงก์ เมื่อกี้นี้ผมจะฝากไว้ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปทำได้นะคะ อ่า ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับ กด ติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับผม ต้องขอขอบคุณมากนะครับ ที่ดูคลิปจนจบนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ